สวัสดีครับ แม่ย่าพารวยฮานอยเฉพาะกิจประจำวันอาทิตย์ที่ 22 ครับ เมื่อวานเลขอะเข้าเต็มๆเลย ไปติดตามอะน่าจะรู้ดีครับ นะ มาเบิ่งวันนี้กันครับ ว่าวันอาทิตย์ 22 ครับ ฮานอยเฉพาะกิจวันอาทิตย์
6 5
กำลังชี้เป้าครับ เลขชี้เป้ามานี่ เมื่อวานเข้าโตเต็มๆเลยครับ เลขวิ่งก็เข้า จะแม่นเข้า
6 8 6
ครับ หกโตครับ สามแถว แถวแรกครับ มีสามโต มี 18 98 65 ครับ แถวสองก็มีสองโต มี 95 มี 39 แถวสามมีตัวเดียวครับ มี 90 เลขวิ่งเพิ่นก็ 6 กับ 5 ครับ โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ ช่องแม่ย่าพารวย สวัสดีครับ
ยาเพ็ญ